สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ สับปะรดนะครับ เราจะผัดเปรี้ยวหวานนะครับ สับปะรดวันนี้ก็เปรี้ยวๆหวานๆพอดีเลย นะครับ จะมีสับปะรดวันนี้2หัวนะครับ ปอกเองแล้วก็มาหั่น พอดีคำพอดีคำนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบนะครับ วันนี้จะผัดกับกุ้งนะครับ ผัดกุ้ง จะเป็นหมูเป็นไก่ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีแตงกวา นะครับ มีแตงกวาตอนนี้ประมาณ 6-7 ลูกนะครับ แตงกวาลูกเล็กๆจิ้มน้ำพริกเนี่ย แล้วมีหอมใหญ่2หัวนะครับ หั่นผ่าครึ่งไว้ กระเทียมสับตำไว้นะครับ แล้วก็มีต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆไว้ มีมะเขือเทศนะครับ ผ่าซีก เนี่ยนะครับ เครื่องปรุงหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับน้ำมันร้อนนะครับ เราก็ใส่ กระเทียมลงไปเลย พอกระเทียมเหลืองใส่กุ้ง พอกุ้งเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ สับปะรดเลยนะครับ ผัดสับปะรดกับกระเทียมเจียวแล้วสับปะรดเขาจะหอมนะครับ หลังจากผัดสับปะรดสักพักหนึ่งนะครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลย ใส่หอมใหญ่ลงไป ใส่แตงกวาลงไปนะครับ คลุกเคล้าพอทั่ว แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วปิดไฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟรับประทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ สับปะรดกำลังอมเปรี้ยวอมหวานพอดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ผัดตาม รสชาติที่เราต้องการนะครับ อร่อยมากนะครับ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับเอาละครับคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ